อันนี้ตัวที่สองนะจ๊ะ ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สอง ไอตัวแรกเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ตัวแรกเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ตัวแรกนะจ๊ะ อันนี้ตัวที่สองจ้า นี่เห็นไหม ต้องเอาวางแบบนี้นะคะ ต้องเอาวางแบบนี้ถึงจะลง เอา ไม้เมยแตกกระจาย ไม้เงินไม้ทองแตกกระจายแล้ว แตกกระจายกระจุยกระจายเลย นี่ เอาเทออกซะหน่อยสิเพราะไม้มันตกลงไปอยู่ในนั้น ช่างยาย เทออกจักหน่อย นี่ต้องเอาวางตรงนี้ค่ะ ถึงจะลง ใช้ มือช่วยข้างล่างก็ไม่ได้ <laughs> จับไม่อยู่ <laughs> ต้องเอาวางตักตัวเองค่ะ มันถึงจะลงนะคะ ถึงจะลงได้ ไม่งั้นมันโยกเยกโยเย ลำบากค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็ ไม่พ้นฝีมือช่างใหญ่ไปได้หรอกทุกคน มาช่างใหญ่แบบ ตอก ไม้แตกเป็นอันๆไปแล้วจ้ะ จอมยุทธเขาเหลียงซาน จอมยุทธเขาเหลียงซาน นี่ดูสิ นี่มือเงินล้าน <laughs> ทำงานอย่างเดียว เอาอันใหม่ไม่เอาไม้ <laughs> ไปตัดมาใหม่วะ ต่ออันนี้เสร็จแล้วตัดอันใหม่ได้แล้ว ต่อไป เอา ใช้พลังงาน ใช้วิทยายุทธในการตอกนะคะทุกคน ตอกอย่างเดียว ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ลงค่ะ เนี่ยต้องใช้ไม้ตอกแบบนี้ ถ้าไม่ตอกแบบนี้ก็ไม่ลงนะคะ ใช้เหล็กใช้ไขควงตอกก็ไม่ได้ค่ะ
พังเหล็กพัง
พัง ต้องใช้ไม้ตอก มอเตอร์พัดลม 24 นิ้วก็เหมือนกันนะคะ ก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะ ตอกแบบนี้ค่ะ ตอกลงแบบนี้ค่ะ ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วจ้ะ ใกล้ความจริงแล้วอีกนิดเดียวนะจ๊ะ เอา โบกแตก
ไม้แตก
ไม้แตก
นี่คือ
ดู ตอกจนไม้แตก ตอกจนไม้แตกเลยนะคะ นี่ ต้องไปตัดอันใหม่ไหมเดี๋ยวไปตัดไอ้ ซี่โกงซี่เกิงอะไรข้างบ้านตัดมา ไปตัดมาใหม่ได้แล้ว ตอกจนไม้แตกแล้ว ยังไม่ลงเลย ใกล้แล้วจ้ะ ชนหรือยังชนแล้ว
พอแล้ว
รู้สึกว่าอันนี้จะน้อยกว่า อันนี้เหลือเยอะกว่า อันนี้เหลือน้อยกว่า
เท่ากันนั่นแหละ
เห็นไหม ไม่เท่าหรอก
เท่ากัน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ สองอัน อาทีหนี เสร็จแล้วจ้ะ สองอัน อันนี้เหมือนกับมันเหลือเยอะไหม
ช่างมัน
เหรอ
ไปใส่ไม่รู้ละ เข้าฟ้าประกบกระต่อลงไป
เนี่ย เสร็จแล้วจ้ะ สองอัน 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 เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวส่งกลับให้นะจ๊ะลูกค้า
เปลี่ยนซีลเปลี่ยนบูทด้วยเปลี่ยนซีลตัวนี้ด้วย เนี่ยมัน